อ้าวฮะก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว eFootball ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็อ่าผมก็จะมารีวิวแผนนะครับ เรียกว่าเป็นรีวิวได้ไหมเอาเป็นแนะนำแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมมีปัญหาเหลือเกินนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะครับ ก็หลังจากที่ตัวเกมอ่าอัปเดตเป็น สองพันยี่สิบห้า นะครับ โอ้โหผมเล่นไม่ได้เลย <laughs> หาแผนเล่นไม่ได้เลยนะครับ ปกติผมจะเล่นหน้าคู่นะ ไม่ไม่ไม่เคยเล่นหน้าเดี่ยวเลยนะครับ เป็นเล่นแผน meta ตลอดนะครับ ก็หน้าคู่ประจำ แต่ซีซั่นนี้ไม่ไหวฮะ รีอ่า re-rank มาดิวิชั่นห้าผมตกไปดิวิชั่นหกเป็นครั้งแรก แล้วก็แพ้แบบไม่มีสกอร์เลยนะครับ ก็คือเล่นไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก็จนอ่าผมก็ได้มาเจอแผนนี้นะ เป็นแผนอ่า สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ ตัวนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนจาก standard นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมขึ้นลายเส้นให้แล้วกันนะ มันจะได้อ่าแบบ ดูง่ายๆนะครับ ก็นี่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขยับเซนเตอร์แบ็กลงมานิดนึงนะครับ ขยับให้มันยืนยืนต่ำเลยนะครับ ผมว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่า patch นี้อ่ะการยืนตำแหน่ง แค่นิดเดียวรู้สึกว่ามันสำคัญมากนะ เพราะว่าหลังกองหลังจะเวอร์มากมีใครรู้สึกเหมือนกันไหม ก็ให้เราขยับลงมานิดนึงนะครับ ส่วนคู่กองกลางนะครับ คู่กองกลางปกติมันก็จะ ถ้าเรากด standard แผนนี้นะ มันก็จะยืนชิดๆกันใช่ไหม เป็น ดี เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ใช้เป็น ซี เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่งแล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่งนะครับ ตัวอ่าไว้คอยดักเกมตัวหนึ่งแล้วก็ออกบอลตัวหนึ่งนะครับ อ่ะก็เรายืนประมาณนี้ก็ได้ฮะ แต่ห่างกันนิดนึงเพื่อการเชื่อมต่อบอลที่ดีนะครับ ส่วนอ่ากลางรุกนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ใช้ยืนเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ เรา อ่าเกมโดนนำเราสามารถขยับขึ้นไป เอ เอส ได้นะครับ เพื่ออ่ะ ยืนเป็นหน้าต่ำนะครับ เพื่อดันเกมสูงขึ้นนะ แต่ก็แนะนำเป็นอ่า เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้ก็ ตำแหน่งนี้โอเคครับ แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาก็ ปกติฮะ ส่วนตัวกลางรับอ่าตำแหน่ง playing style ที่ผมแนะนำก็คืออ่าตัวเป็น Anchor Man นะครับ ตัวนั้นจะดักบอลได้ดีกว่านะ แต่ผมอยากใช้เป๊ปนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นอ่า Creative Playmaker อีกตัวหนึ่งนะอ่าผมก็ใช้เป็น เค วี Boy นะครับ ส่วนกลางรุกก็ ผมใช้เป็นกูตีนะครับ ตัวนี้เพราะว่าผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ตัวนี้เล่นดีมากนะครับ ของฟรีนะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ เกมรุกฮะ แล้วก็มีปักหลักนิดหน่อยฮะ ผมก็ยืนเป็นประมาณนี้นะครับ ใช้เป๊ปเป็นตัววิ่งเข้าหาบอลนะครับ แล้วก็เป็นตัวออกบอลได้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็มีเสริมเกมรุกนิดนึงครับ เป็นกูตีนะครับ เอ็ม เอฟ ไม่ว่าเราจะใช้ตัวไหนก็ใช้เป็น ให้ให้ดันสูงไปเลยนะครับ ถ้าเป็น hole player นี่ยิ่งดีเลยนะครับ ตัว มันจะเติมเกมรุกได้สุดยอดกว่านะครับ ส่วนหน้าเป้าก็ยืนเป็น counter target ไปเลยนะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ แผนนี้นะฮะ ก็แนะนำให้ลองจริงฮะ เพราะว่าผมลองมาหลายแผนแล้วสำหรับแผนนี้มันเล่นไม่ได้จริงๆนะ <laughs> สำหรับแผนนี้มัน พอผมลองเล่นแล้วมันมี มันมันเปลี่ยนไปเยอะมากจริงนะ เราสามารถเล่นได้อ่าหลากหลายสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลคอร์ส อ่า ปีกตบเข้ามายิง หรือจะเป็นเปิดหม่งหรือแทง ทะลุช่อง แผนนี้ก็ ตอบโจทย์สุดๆนะสำหรับแผนนี้นะ มันเล่นง่ายจริงๆอ่ะนักเตะมัน ดูมีพื้นที่กว่าทุกแผน ผมลองเล่นหน้าคู่แม่งหน้าสามหน้าสี่ ลองทุกแผนแล้วมัน มันไม่มีพื้นที่ให้เล่นเลย <laughs> สำหรับแผนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับแผนนี้แนะนำครับอยากให้ลองใช้ฮะ สำหรับใครที่อ่า ลองแล้วเป็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับใครที่มีแผนที่ดีๆบอกว่าเอ้ย พี่เอาแผนนี้เล่นดีกว่า ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำมากันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ